อย่าทำแบบ
เอาตื่นมาก็ได้คลิปเลยสวัสดีจ้าคนสวย
เมื่อกี้พี่แพรวธิดานี่น้องอาอาย
เออ
เมื่อกี้
นี่
อ่า
ก็เป็นพี่แพร
น่ารักแท้อีดา
เอา
เมื่อกี้แพรธิดา
น้องมาแต่
บึงการ
บึงกาฬ
โซ่พิสัย
คือพี่สาว
เพิ่นเรียนมาอันผู้ใด
อืม
เรียนเรียนอะไรกันเรียนอะไรหนูลูกอาย
เออ
อยากฟังหนึ่งผลงานเพลง
เพลงอะไรคะ
เพลงหลังใช่ไหม
มัน
เพลง
มันน่าคิดไปเลย
เพลงลำโขงว่ากัน
นี่
ลำโขงว่ากันค่ะ
ลำโขงบอกกันฮักบอเอาเพลงนั้นเอาเพลง
จังหน่อยได้ค่ะ
ลานยากนะบอก
เพลงอะไรก็ได้
อ่าเพลงอะไรก็ได้เลย
ชอบชอบน้องร้องเพลง
อืมสักก่อน
เพลงอย่างน้อย
สักสักท่อนสักท่อน
เอาฮุกเอาท่อนฮุกไง
ท่อนฮุบลูกท่อนฮุบ
เพลงใหม่เลย
เพลงหนูเลยได้เลย
ได้ ท่อนฮุบก็ได้เพลงใหม่สักท่อนฮุบลูก
แม่นกของเจ้าเอ๋ยอย่ากั้นทักเลยช่วยเป็นพยานไหลลงละว่านานแสนนานไหลลงละว่านานแสนนานชั่วนิรันดร์การผ่านสี่พันดอน
จะเจอ อาบน้ำยัง
ป้า
ชั่วนิรันดร์การผ่านสี่พันดอน
โอเคที่ตามน้องอายด้วยนะครับ
วิงวอนอย่าจรจากลาบ่แดนจากป่าให้เจ้าล่องเรือลอย
น่ารักมากครับตัวจริงน่ารักมาก
คิดฮอดสาวไทยจักกะหน่อย คิดฮอดสาวไทยจักกะหน่อยถึงเดือนสามค่อยอายลอยคำมาถึงเดือนสามค่อยอายลอยคำ
นี
เฮ้
มา
่
ยเลิศเลิศเลิศมากอ่ะ
เก่งมากลูกเพราะมาก
มันคือว่าฝันเมื่อกี้เจอกันอยู่เนาะ
ฝากฝากติดตามเพลงน้องด้วยนะคะ
เออ
มากหลายมากมากอายหลาย
หนูปวดฉี่
ว้า
อ่า
กอดกันหน่อยนะกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยนะกอดกันนะ
อ่า
คุณน้องตาหักแหละ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
บ๊ายบาย
เฮ้
จ้าจ้าสู้ๆเดินทาง
บ๊ายบาย
น้องปวดอื้อ
ปลอดภัยนะลูก
น้องปวดอื้อ
ฮัลโหลน้อง
อะ
เฮ้ยน้องอายมาจากเรื่องเราเรื่องเราน้องอายตาหัก
เหนื่อย
แล้วต้นนี้
เร็วเร็วเจ้จะได้อัดเจ้จะได้เช็ดหน้า
น้องปวดท้อง
อาปากเลยเด้อ
น่ารัก
ปากเลยเด้อ
เต้น เรียนอะไรหนู
ต้องตัด
อันนี้
ผู้ใด
ตรงไหน
ก็เป็นเพื่อนกันเหรอในที่ตรงที่ต่อกันมาเซลกันตลอดเหรอ
เลย
ต้องตัดตรงไหน
แต่เนาะไม่หนูหนูเคยเจอแบบว่า เจอคนมาว่านะ แต่ว่าน้องก็อายปกป้องน้อง
เอออันนี้พ่อพูดอยู่
เออ เห็นอยู่เห็น
น้องน่ารักมากแบบว่า
อืมพี่น้องนี่เจอพี่ข้าบัดนี้เอ้าพี่น้อง
รีบรีบติดเขียว
รอบแค่ธิดารอบนี้อายเนี่ยเขาเจอกันแล้วจ้ะเขาเจอกันแล้ว
เจอกันแล้ว
น้องน้องคืองางมาใส่
อันนี้อันนี้น้องยังยังไม่ได้ใส่นี่
น้องคืองาง
อันนี้น้องแมวโอ้ย
แอะแอะอันนี้แอะแอะ
ไม่มีตังค์
น้องหนูแม่ม
รับไม่ได้
นี่นี่นี่นะครับนี่นี่ผู้เขียนนั่นนั่นมือขึ้นนะครับนี่ผู้เขียนนั่นนั่นจับฉลากมือขึ้นนี่
รับไม่ได้
เขียนตามคนเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อคืนพี่เก่งเขียน
ว่าฉายาฉายานะ
เนียน เนียน
เออ
โอ้ยข่อยข่อยคนว่าข่อยถึงเลขแค่งวดนี่ข่อยยังบอกว่าฮักแดงคอยดูนะเดี๋ยวเองจะต้องเจอใครสักคนโน่นนี่นั่นว่ะพอเอฟซีข่อยเจอเอฟซีจะเศร้านะวันนี้ข่อยว่าฮักแดงต้องเจอ
พ่อตุ้ยพ่อตุ้ยสู่ผมเลยบอกว่าผมไทยทีละสองเครื่องเหมือนเบิ่งดูหุ่นพูดอ่ะ
ฮะ เขาฝากซื้อดอกเขาบังคับซื้อดอก
โอ้ได้ทีละสองเครื่องเลยเลย
เอาตังลูกตื่นแล้วเลยลูกเหนื่อยมากนะลูกพ่อเข้าใจอยู่จะเอาจะดูคลิปตัวเองไหม
คือเดี๋ยวเขา
เออ
เออ
เราไปเป็นแม่ซะตั้งหลายคลิปเนี่ย
อ๋อ เหนื่อยเนาะ
เข้าใจเข้าใจ
EP ที่สองที่สามตามมาเรื่อยๆนะครับ
คลิปที่สิบคลิปที่สิบแล้วเนี่ย
แต่ว่าของพอตุ้ยเนี่ย
เลิศ
คลิปที่สิบ
น่าจะเป็น EP ที่สิบไปแล้ว
เมื่อวานหนูก็ลงสี่คลิป
ตาตาบอท่าน
เอาน้องขึ้นน่ารักอะ
เรียนครับ
น่ารักเนาะ
เพิ่งเพิ่งเคยเจอนะเนี่ย
ตา
เห็นแต่ในดูแต่ในคลิปใน TikTok ไงล่ะเนี่ย
เดี๋ยวไปเติมเดี๋ยวไปแต่งชุดก่อนแล้วค่อยมาเติม
เอา พ่อเทื่อนึงดี
น่ารักที่สุด
วัน
โอ้
ในโลก
บวงสรวงไออ้อก็ไป
แล้วมือไม้อ่อนมากอะ
นางเก่ง
เพื่ออันตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่นะอายนะประมาณเท่าไหร่
ของหนูมีนะ คนรู้วิธีหูทองไหม
เจ็ดแปดแปดเก้าสิบ
โอ้พระนครเนาะ
ตัวอายเท่าไหร่อายุประมาณเท่าไหร่เฮ้ย
อืม
เจ็ดแปด
นุกเกอร์
ต้องรอน้องออกมา
ฟอดเศร้าสมพันล้านโอ้โหมือไม้อ่อน
ไปลงผิว
น่ารัก
ไปใส่ชุด ใส่ในนี้
ใส่ชุดก่อน
มันต้องใส่
ไปใส่ชุดก่อน
ก็สวมเลยเพราะว่ามันเป็น
พี่น้องครับ มีเพลงกันแบบเพลงน้องอายเพลงออกมาอีกสุดยอด
มันไม่เกาะอกมันเป็นยังไง
ไปใส่ฮีโร่ก็ได้ชุดอะ
ในน้ำโค้งกันรักผมพี่น้องโอ้น่ารักนะ
มันต้องเย็บ
ก็ไปอยู่ที่นู่นไง
มีที่มันไม่มีที่มันไม่มีที่อยู่เขาเปิดแล้วรถเยอะมากตอนนี้
เออ
ใช่
วันหยุดนะนี่
วันศุกร์วันของวันวันศุกร์หรอเอาแล้วแล้วแล้วเมื่อกี้น้องอย่าบอกว่าน้องลงจากรถตู้เมื่อกี้คันเนี่ย
แม่เอาอันนั้นมาใส่บอก
น่าจะใช่
รถตู้คันนี้แล่นลงมาเนี่ย
น่าจะใช่ค่ะ
น้องวิ่งมาหาฮักแพงเลยนะเมื่อกี้
เออเมียนน่าจะขั้นนี้เลยมั้ง
มาหา
หนูใส่รอยเนาะ
น่าจะขั้นนี้แหละครับนี่
ใส่พับเนาะ
คันตู้รถตู้นี่ล่ะ
ใส่พับเป็น
ใส่เป็นเอวลอย
เกาะอกเนาะ
ใส่ใส่เอวใส่ก็ออกไป
มันมีสองชิ้นนะ
นี่ใส่เกาะเอวมาไป
ไปใส่บาร์ก่อน
น้องเอ้ยคอยโหลดมาพันเลยละคอยตอนนี้
เอาเกาะอกไป
หลายแห้ง
ไปใส่ในห้องน้ำ
เอาบาร์ปีกนกให้หน่อย
นะพี่น้องต้องหันนี้ก็แบบ
พ่อบอกแม่เด้อแม่
เนี่ย
เตยพับครึ่งซ้ำนี่
ใส่สะโพกไปนี่ อุ้ยลืมใส่สะโพกไปใส่สะโพกแล้วก็ไปใส่เกาะเออ
ไปใส่สะโพกเอาไปให้ครบเลย
แป๊บนึง
ไปใส่ครบ
ให้พี่เตยพาไปใส่
ไปไปไปแจ้ง
ฉันอยากไปอาบน้ำมากเลยไปรอรุ่น
ลองไป
ห้องน้ำนี่เปิดแล้วนี่ ไปใส่ในห้อง
เออ
ไป
ไปไปรอปั๊มได้ไหมพีทีจะอาบน้ำดูสภาพ
ฉันก็ไม่อาบฉันก็ไม่ได้อาบ
ฉันไม่อาบตั้งแต่เมื่อวานยาย
โอ๊ยเอา
พอไปแต่งไว้ลูกแล้วสิเจอใครอีกเนี่ยเบิ่งเนี่ย
อ่าเลย
บาดนี้สิเจอหัวหน้านกบาดนี้
เออเนาะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เจอแพลวธิดา น้องอายมาเนี่ยสิเป็นพ่อมันแล้วบัดนี้
อ่า แมนแมนครับ
หัวหน้านกตัวบัดเนี่ย
พี่แพรวในในมือเดียวกันนะครับ เจอพี่แพรวแล้วก็มาเจอน้องก็
ยายยายทาย
ใส่มาแล้วเอาเอาเอาเข็มกัดกัดออกมาก่อนลงมาเย็บเดี๋ยวกูขอไปเช็ดหนาก่อน
อายในมือเดียวกันสถานที่เดียวกัน อ่าครับ
ใครจะเย็บให้อีก
ใส่ชุดเด้อที่นี่ใส่ชุดแล้วจะได้จะได้มาเย็บมาหยังมาตกแต่งเนาะ
เข็มกัดอยู่ในถุงนี่ เข็มกัดอยู่ในถุงนี่
เดี๋ยวแล้วลูกป้าป้าไม่ลูกมันสาย
มาเย็บมา ตัดมาหยังนำเนาะลูกสายสายไปหนานะ
โอ้ยเดี๋ยวพี่รอประสานงานกันอีก
จะจะไปประสานคิวอีกเพราะว่าถ้าบ่แล้วเราก็ไปจองคิวบ่ได้
หรือว่าโทรไปก่อนกูบ่ได้เขาไปหรอก
โอ้ยอย่าอย่าไปจองบ่แล้วไม่บอกอย่าง
มันโทรจองได้อยู่นะ แต่ว่า
แต่เราไม่รู้ไง
แต่ว่าแต่ว่าเราจะเสร็จตอน
เราไม่รู้
เรา search ได้อยู่แต่มันทำไม่ได้ที่ใจใจอธิษฐานเท่าร่ำ
ไหนเนี่ย
เอาบัดนี้สิใส่ออกมาจังไดนั่น
มีไก่ถวายมันไก่ก็ได้หรอก
แม่ก็ไปที่ลูกแม่ก็ไปซองลูกน้ำ
บ่แม่นสิใส่ออกมาแบบใดเห็นดิบัด
ซองลูกน้ำ
เอาสะโพก
โอ้ยมาสะโพกใส่อันนี้ก็โอ้ใส่
พอแล้วไงเราเจอน้องอายข้างในเนี่ยเพื่อนเนี่ย
มาดิเดี๋ยวบอกน้องก็อายอยู่ในหันนี้นี่
อันนี้อันนี้ก็ น้องเอะแอะ
อันนี้น้อง
เอะแอะตื่นเธอกูขอร้อง
เก่งเก่ง
เอา
ฉันไหว้แล้วแม่
เก่งกัน
อุ๊ยสุดหล่อพอตุ้ยพอตุ้ยอันนี้ก็น้องอยู่นะวิหกนะ
น้องอะไรนะอันนี้น้องอะไรนะน้องเขาเต้น
น้องฟิวหรือเปล่า
กังฟูครับ
น้องอะไรนะเนี่ย
กังฟูเออกังฟู
เฮ้ยนี่น้อง
เขาเขาคู่กันเหรอ
ใช
กังฟู
่
เฮ้
ผู้นี่บอก
ยนี่น้องกังฟู
หลามาใส่ลูก
ใช่
ว่าแต่เดียวกันครับ
ไปลำลำละอ๋อ
ที่ไปใช้ต่อป่ะนี่
มันขึ้นลำตะบึงการ
ไปละเอียดครับ
บาส
ไม่แต่
อ่าวันนี้ไป
เอา
ไกล
ละเอียดอืม
โอ้เนี่ยเพิ่นมาคู่กันนะบ่โอ้เอาออกจากห้องน้ำแล้ว
ใช่ใช่กังฟู
แมนแมนครับมาคู่กันครับมาคู่กัน
เอา เอาเอาพี่น้องไก่ร่างใจน้องนะพี่
อ่
อ่า
น้อง
า
พี่น้องเด้
โอ้ยตัวจริง
เฮงเฮงปังปังโอ
อเด้อ
ตัวจริงคือ้น่ารักแท้อะ
น่ารักมากแต่ละคนน่ารักมากแต่ละคนโอ้ย
น่ารักกว่าครับ อ๋อ แต่ทำงานแต่น้อยเลยเนาะพ่อ
อืมเก่งเนาะดาวเนาะ
ใช่เตะน้อยเลย
พี่ตังเก่งจริงมาตั้งแต่เด็กเลยพี่ตัง
ลำเพลินโจนอะหน้ามีหกพี่น้องวันนี้เจอแบบ
เรียนเดินหาลูกหน่อย
เสียงดีพร้อม
ไอ้ตังไม่เจอไอ้ตังไม่ตื่นมาแพรวธิดาน่ารัก
โอ้โหอันนี้มัน
อุ้ยเสียดายอะ
มากอะ
คลิปนี้ฝากเอา
ใช่อะ
เสียดายเสียดายที่เขาถ่ายกันทุกต้องหมดแล้ว
ไว้นะ ใจ
เมื่อยอายมาแล้ว
ก็
กด subscribe ให้หน่อยนะคะ
รับประกัน
แล้วก็รอนะครับ รอแบบ
สวัสดีครับ
เอาบักโหลดเอาหลงมันโหลดไปว่าหลงมัน
น่ารักแค่อาย
มาปูมามาทางปูมาเข้ายังเห็นปะ
เก่งมาก
นั่นเองนั่นเอง
ไปเจอกันที่คำชะโนดนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
หน้าต่างได้อยู่ประกอบมาหมาปกติหมาอย่าง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
ไปได้ ไปลงปะ
หาพันปี
อืม
นะครับ
อยู่ไส.